ราตรีสวัสดิ์หรือควรจะบอกว่าราตรีสยองดีกว่า คุณพร้อมจะฟังเรื่องเล่าที่กระตุ้นต่อมขนลุกของคุณหรือยัง เรื่องผีหัวขาดในสนามเด็กเล่น มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ผมเคยเจอมากับตัว มันเกิดขึ้นตอนเด็กๆ ผมชอบไปเล่นในสนามเด็กเล่นตอนกลางคืน ถึงจะรู้ว่ามันไม่ดีก็เถอะ คืนนั้นเงียบสงัด แสงจันทร์ส่องลงมาทำให้เงาดูยาวเหยียดน่ากลัว ผมเห็นชิงช้าแกว่งเอง ทั้งที่ไม่มีลมสักนิด ผมคิดว่าคงคิดไปเอง แต่แล้วผมก็เห็นร่างร่างหนึ่ง ยืนอยู่ตรงสไลเดอร์ ร่างนั้นสูงใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบหยุดหายใจก็คือ มันไม่มีหัว ผมตัวแข็งทื่อ ขยับไม่ได้เลย ได้แต่จ้องมองมัน เดินช้าๆมาทางผม เหมือนรู้ว่าผมอยู่ที่นี่ มันเดินแล้วก็หยุด หยุดตรงหน้าผม ห่างแค่เอื้อมมือ มือของมันยกขึ้นช้าๆ เหมือนจะคว้าอะไรบางอย่าง ผมหลับตาปี กรีดร้องในใจ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เมื่อผมลืมตาขึ้นอีกครั้ง มันหายไปแล้ว เหลือแต่ความเงียบและความเย็นเยียบที่กัดกินหัวใจ ผมวิ่งกลับบ้านแทบไม่คิดชีวิต ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่เคยเฉียดเข้าไปใกล้อีกเลย แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ หลังจากคืนนั้น ผมเริ่มฝันร้าย ฝันว่ามีใครบางคนกระซิบข้างหู หัว หัวของฉันอยู่ที่ไหน คุณเคยได้ยินเสียงกระซิบไหม มันเหมือนเสียงของคนที่ตายไปแล้ว ที่กำลังตามหาอะไรบางอย่าง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้ง ความมืดไม่ได้ซ่อนแค่ความเงียบ แต่มันซ่อนความสยองที่คุณไม่อยากจะเจอ และผมเชื่อว่ามันยังคงอยู่ที่นั่น รอคอยใครบางคน หรือบางทีอาจจะรอคุณก็ได้ ใครจะรู้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าหน้า ถ้าคุณยังมีลมหายใจอยู่นะ